เธอ
ขา
พรุ่งนี้มีงาน
แล้ว
แล้วดูดิ ไปจอดที่โรงพยาบาลสองวัน
ทั้งยางไม้คราบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเอาไปจ้างเขาล้างเถอะไปเอาไปไปหน้าปากซอยเนี่ย
รถ จ้างเขาล้างก็แพงอะ
ร้อยเดียวเนี่ยนะ
ร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นราคาแล้วไหนจะน้ำมันไหนจะโลกร้อน
ร้อยห้าสิบกูก็ยอมจ่าย
ไม่
แล้วเพิ่งไปผ่าจมูกมา
ในฐานะที่ฉันเป็นผัว MadamPam ฉันต้องทำเพื่อเมียได้ทุกอย่างฉันจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนไหนมาทำดีกับเธอมากกว่าฉัน
เหรอขนาดไปล้างรถนี่ผู้ชายคนอื่นมาทำดีกับกูเหรอ
ใช่ ไม่ได้แม้แต่อีนางลูกชายตัวนี้ฉันก็ไม่ยอมให้มันทำดีมากกว่าฉัน
อ๋อไอ้แสบเนี่ยเหรอทำอะไรเป็นบ้างอะทำอะไรไม่เป็นนอนแน่เป็นอย่างเดียว
ไปเธอไปทำอะไรก็ทำไปพรุ่งนี้เธอจะไปแต่งหน้าลูกค้าด้วยรถที่งดงาม
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
แบบ feel ว่าเจ้าหญิงราชรถมาเกยเลยใช่ไหม
เฮ้อคนขับรถเนี่ยแหละ
<laughs> น่ารักปะอุ้ย
ด้วยคราบสกปรกขนาดนี้ถ้าเกิดว่าใช้มือถูเนี่ยรับประกันได้เลยว่าเป็นรอยขนแมวแน่นอนนี่เลยเครื่องฉีดน้ำ Total ไร้สายต่อสายยางปุ๊บล้างรถได้เลยฉีดรถได้เลยสะดวกสบายจะตายรับรองว่าเมียจะต้องตะลึงประกอบตัวเครื่องก็ง่ายเลยครับแค่เสียบปืนเข้าไปดังแป๊กแล้วก็หมุนล็อกใช้ได้แล้วครับ ส่วนท่อตัวนี้สามารถทำให้ผมเนี่ยต่อท่อน้ำนะครับเข้ากับปืนฉีดน้ำไร้สายได้เลยนะครับอันนี้ซื้อมาจากโฮมโปรนะครับเก้าสิบบาทครับต่อได้เลยปึ๊บเห็นไหมแค่นี้ก็จะเป็นปืนฉีดน้ำแบบใช้น้ำไม่จำกัดแล้วครับมาดูความแรงของมันกัน ฝุ่นออกเยอะหมดเลยไม่ต้องถูเลยอะ
เปลืองน้ำ
อะไร
เปลืองน้ำ
แล้วก็มาล้างเองสิถ้างั้น
ค่าไฟก็ต้องจ่ายค่าน้ำก็ต้องจ่าย
เปลืองที่ไหนใช้แบตเตอรี่ชาร์จไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟไฟไม่ดูดด้วย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจไม่ต้องกลัวผัวตุยด้วย
อ้าวแล้วไหนเขาบอกว่าให้เปิดแอร์ยี่สิบเจ็ดองศา
<laughs> อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับปืนฉีดน้ำอัตโนมัติฮะ
ก็มันก็ใช้ไฟเหมือนกันเขาบอกว่าให้ประหยัด
อันที่หลังอะเธอดูทีวีอย่าเปิดไฟนะเล่นคอมอย่าเปิดไฟเล่นอินเทอร์เน็ตอย่าเปิดอินเทอร์เน็ตนะ
งั้นกูก็ห้ามเปิดไฟ
<laughs> ไปไหน
ไปหาอีเจ๊ข้างบ้าน
ดูฝากระโปรงรถนะครับ ข้างนี้คือข้างที่ฉีดข้างคือข้างที่ไม่ฉีดโอ้ยไม่ต้องลงมือขัดให้เสียเวลาเลย
เธอเธอฉีดทิ้งหรือว่าเธอฉีดรดน้ำต้นไม้เนี่ย
เอาเวลืมไปเขาให้ฉีดจากบนลงล่าง
ฮะ ฉีดจากบนลงล่าง
ใช่
งั้นไปยืนชั้นสองแล้วก็ฉีดลงมา
โอ้ฉลาดสมกับเป็นเมีย MadamPam เอ้ยสมกับเป็นผัวคุณวิ
<laughs> เอาพันหัวละหนึ่งนะคะ
ดูดิปืนมันแรงมากอ่ะไม่ต้องขัดเลย
หรอ
ใช่
เท่าไหร่เนี่ย
เขาให้มาไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าขอคืนนี่กูด่านะน่ะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
Total
Total Total ที่แปลว่าส้วมอ่ะเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นมันโตโต้
ฮะ อ่ะเหรอ
แรงกว่านี้เดี๋ยวสีปลิว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วฉันเอาทำไงได้รู้ป่ะ
ทำอะไร
ใส่ยาพ่นฆ่าแมลง
ดีจ้ะแล้วก็พ่นใส่หน้าตัวเองใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ฆ่าหนอนในบ้านสิ
เออดีดีดีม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 ีนี่ใส่ยาฆ่าแมลงแล้วก็ผสมได้
แล้วก็พ่นเข้าปากกูเลยว่างั้นเถอะ
<laughs> ตายหมู่
<laughs> สู่ขิตนะวันที่ดื้อ
มันล้างสนุกมากเลยครับข้อดีคือล้างเอาฝุ่นออกเร็วมากส่วนไอ้ข้อที่คุณจะไปต้องรู้คือมันหนักมากดูดิ ฝุ่นออกเร็วมากอ่ะแป๊บเดียวฝุ่นออกหมดแล้วครับเดี๋ยวดูนะตรงนี้นะถ้าเกิดเอามือถูเนี่ยเป็นรอยแน่ครับแต่ว่าเราจะไม่เอามือถูครับเราจะใช้น้ำยิง เห็นไหมครับ ที่สำคัญคือเสียงก็ไม่ดังด้วยไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะครับและฝุ่นก็ออกเยอะด้วยนะดูสิดูนะตรงนี้ดำๆนะครับ ออกหมดเลย อุ้ยเป็นโฟมอย่างนี้เลยดีอะชอบชอบ ดูจากปริมาณแล้วนะครับรถหนึ่งคันก็ใช้หนึ่งหม้อนี่พอดีเลยครับ โอ้ยประหยัดเวลาได้เยอะมากชิบหายแล้วโดนต้นไม้เมียเมียจะด่าไหมเนี่ยล้างให้แล้วกันนะจ๊ะเมียจ๋าเริ่มจากการขัดล้อก่อนนะครับล้อจะได้สะอาดเงางามครับทำทั้งหมดเนี่ยอยากให้เมียมีความสุขแค่นั้นแหละครับ เมียจะได้รักผัวเยอะๆ เมียจะได้เอาไปอวดคนอื่นได้ว่ามีผัวดีมีผัวน่ารักเมียจะได้ชมเยอะๆเห็นไหมทำอะไรไม่หวังผลเลย ขัดล้อด้วยครับถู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 ครับถูให้ทั่วรถของเมียจะได้สะอาดถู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 ตรงไหนสกปรกเยอะก็ถูเยอะหน่อย กระจกหน้าถูด้วยครับนี่โลโก้ถูให้หมดพรุ่งนี้เวลาเมียไปทำงานเนี่ยเมียจะได้ไปแบบสมศักดิ์ศรีลูกค้าจะได้ไม่อีได้นะครับ ทีนี้ก็ฉีดน้ำล้างความสะอาดครับล้างคราบน้ำยาครับ มันแจ๋วจริงๆแต่หนักมาก แล้วก็มาเช็ดรถให้เมียนะครับเช็ดให้แห้งเช็ดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งครับอยากให้เมียรักอยากให้เมียเห็นใจเห็นไหมครับคราวนี้รถก็สะอาดเอี่ยมอ่องแต่มันยังเอี่ยมไม่จริงเพราะว่าเรายังมีนี่บาโวโททัลแบบไร้สายนะครับไว้สำหรับเป่าไล่น้ำแบบไร้สายนะครับเห็นไหมครับดูสิครับ น้ำจะค้างอยู่ในนี้เต็มเลยครับ ไร้สายด้วยนะข้อดีเลยเบาด้วยครับเบากว่าปืนฉีดน้ำเมื่อกี้อีก เช็ดข้างในให้แพมด้วยครับเนี่ยแพมจะได้นั่งแล้วสบายตูดเกี่ยวไหม เสร็จปุ๊บก็เคลือบรถเคลือบไว้รถจะได้เงางามตลอดเวลา เมียซื้อรถมาตั้งแพงต้องดูแลให้เมียหน่อยครับ เคลือบรถครับให้รถเงาตลอดเวลาครับ
สรุปเสร็จแล้วยังเนี่ย
เสร็จแล้วรถสะอาดไหม
รถอะสะอาดแต่เธออะสกปรก
เดี๋ยวไปอาบน้ำเป็นไงล่ะพรุ่งนี้เธอจะได้ขับรถไปทำงานอย่างสมศักดิ์ศรี
กูไม่ชอบขับกูชอบนั่งเฉยๆ
เออนั่นแหละนั่งเฉยๆไปทำงานอย่างสมศักดิ์ศรี
แม่หล่อเนาะผัวใครก็ไม่รู้เก่งด้วย ขับรถแล้วก็ล้างรถเนาะงั้นโอเค งั้นพรุ่งนี้ขอไปทำงานแบบโอเคโอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณวิทย์
จ้า
อ้าวถ่ายปิดสิ
อ่ะโอเคชอบไหมรถใหม่ๆเอี่ยม
อ่างั้นซื้อมาอีกคันหนึ่ง
ๆไม่เอาแล้วรอยขนแมวมาเต็มเลย
ขนหมอยหรือเปล่าไม่ใช่ขนแมว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ